สวัสดีจ้ะพ่อพ่อแม่แม่ FC สุขุสุคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง ป.รักแมว channel นะจ๊ะพี่น้อง นี่จ้ะ ปล่อยออกข้างนอกนะพี่น้องเนาะ ปล่อยเขาออกข้างนอก ปล่อยออกมาเล่นพี่น้อง อีกหน่อยเขาก็เข้าบ้านละ โอ้ย ห่อนได้เศร้าพี่น้องเอ้ยนี่ส้มจุกก็ปล่อย วันนี้ส้มจุกได้ออกมาเล่นแล้ว นี่แต่พี่น้องโน่นสีหมอก นี่ อันนี้ใบเฟิร์น ไอ้นั่น เจ้าดำ ขุนศึกเนาะพี่น้องเนาะ นี่เจ้า ขนกำลังขึ้นนะจ๊ะพี่น้อง ขนเขากำลังขึ้นเนาะ นี่ ขนเขาร่วงแต่ไม่ใช่เชื้อราเด้พี่น้องขนครับขนเขากำลังขึ้น เนาะ เดี๋ยวไปถ่ายนี่ก่อนพี่น้องเอ้ยนี่ ดีใจหลายมีแต่แมวเราทั้งนั้นเลยปล่อยออกมาเนี่ย สองตัวจะตีกันละ อันนั้นแมวข้างบ้านพี่น้องตัวใหญ่มากเจ้าใหม่ นี่ เข้าบ้านเลยตาเขียวปัดเลย นี่เจ้าใหม่ <laughs> ไปละโน่น อันนี้ที่พูดว่าแม่เขาเสียเนี่ยจ้ะเนี่ย นี่ นี่จ้ะ แต่ไม่ค่อยนิ่งวันใดพี่น้อง นี่จ้ะ เจ้าสมจุกพี่น้อง เขาได้ออกมาแล้วเขาก็ ลิงโลด ดีใจ ไปเลย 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 ไม่ใช่บ้านเรา เร็ว ไป กลับไป สองตัว เดี๋ยวเขากัดนะ เขาวิ่งกัดแม่ไม่รู้ด้วยนะ เดี๋ยวเขาวิ่งกัดแม่ไม่รู้ด้วยนะ เนี่ย ปล่อยเขา นี่ นน เจ้าใหม่ มันชื่อเจ้าใหม่นะพี่น้อง นน อยู่ข้างบนจะกัดนน นอนจ้องจ้องอยู่นะ สองตัวนี้ไม่รู้เรื่องเลยนะ ว่าจะซื้อปลอกคอก็ไม่ซื้อพี่น้องเอ้ย กลัวเขามาอันนี้เนาะ ต้องว่าจะซื้อปลอกคอไม่ได้ซื้อสักทีหนึ่ง แมวเขามีปลอกคอกันหมดทุกบ้านนะ ของเราเนี่ยเดี๋ยวเขาว่าเป็นแมวจรอีกนะพี่น้อง <laughs> มันหลายตัวโพดเว้ย <laughs> 23 ตัวมันก็ 23 เส้นพุ่น นี่ อย่า ตีกันไม่ได้นะ เข้ามาเลยบุญรอด พาลูกมาเล่นไกลจังเลย มา เร็ว ไล่ตีกันอย่างนั้นน่ะ เนี่ย นะ ฮะ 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 ไป ไปแล้ว ไปกลับบ้าน หากินหญ้ามั่วไปหมดเลย เดี๋ยวเขาตีเอาไป เออ เออ นั่งเล่นอยู่นี่ก็ไป ไป สองตัวเนี้ย แล้วพากันทำอะไรไม่กลับบ้านกลับช่องฮะ เออ โดนเขาตีแม่ช่วยไม่ได้นะ ฮะ ไอ้เจ้าหมอกเหมือนกันน่ะ โดนเขาตีแม่ช่วยพวกหนูไม่ได้นะ นี่เข้าไปให้เขาตีเอายัง เนี่ยชอบ ไป เดี๋ยวนี้จิ๊บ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 ไปเลย ไปเดี๋ยวนี้ เดี๋ยว ไป เล่นกันอยู่เนี่ย ชอบมาก ขูดเบาะรถเขาก็ตีเอาไม่รู้ด้วยนั่นน่ะ นี่ อันนี้ก็ <laughs> โดนแมวเหมือนกันนะพี่น้อง เบาะรถเขาน่ะ นี่ แต่แมวเขาเองอ่ะ ไม่ใช่แมวเรา นี่จ้ะ ชอบมาก ชอบจริงๆ ชอบ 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 เนี่ย หมอก เข้าบ้านดิ ไปจก อันนี้ขอปิดคลิปด้วยจ้ะพี่น้องเด้อ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งจ้ะ เพื่อสิได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่อง ป.รักแมว channel แล้วช่อง ป.รักแมวแฟมิลี่นะเด้อจ้ะเด้อ ขอบพระคุณหลายๆจ้า พ่อๆแม่ๆ สู่ผู้สู่คนเนาะ สวัสดีจ้า